ระยะกับผมไม่มีปัญหากับการปลูกไผ่นะครับ ผมปลูกทีไว้ก่อน นะครับ พอพุ่มมันชนมันอะไรเราก็สามารถขุดได้ใช่ไหมเห็นไหม นะครับขุดออกได้ขยายพันธุ์ไปได้นะครับ เพราะฉะนั้น พอขุดเราก็ รักษาระยะกอซะเห็นไหมอันไหนแสงมันไม่พอขุดออกอะไรพวกนี้ย้ายได้ไผ่ไม่มีปัญหาเลย นะครับแล้วก็อย่างที่ผมย้ำเตือนว่าไผ่สามารถที่จะ ตอบโจทย์ ได้ไว ทุกมิติ นะครับ สิ่งแวดล้อมก็ดี ใช่ไหมสังคมก็ได้เศรษฐกิจก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้น โดยบทสรุปก็คือผมเองก็เอาไผ่มาจัดการให้เห็น ว่ามันได้อย่างนั้นจริงๆไม่ได้มโนไม่ได้คิดเอาเองแต่ได้จากการทำนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ ต้องกลับไปทำ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูหลังเสื้อผมจะเขียนว่า เรียนจากคน รู้จากสวน สวนแห่งการเรียนรู้ เรียนจากคนก็คือไม่จำเป็นจะต้องไปดูในตำรับตำราอย่างเดียวหรือว่าต้องไป เรียนกับครูบาอาจารย์ ในระบบอย่างเดียว คนที่มีประสบการณ์เราสามารถเรียนรู้ได้ และในชีวิตผมก็เคยเรียนรู้กับ ผู้รู้หลายๆท่าน แต่เมื่อเรียนรู้แล้วเนี่ยก็คือต้องมาลงมือทำ อย่าอบจนแห้ง นะอบบางคนนี่นักล่าอบรมเลยอะไรอบรมหมดแต่ไม่เคยทำ รับรองไม่เกิด อบรมเสร็จต้องทำ นะครับต้องทำ และก็ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต นะครับไม่มีอะไรที่จะหยุดได้ยกเว้นวันเราตายที่จะหยุดการเรียนรู้นะ ก็ให้พวกเราเป็นข้อคิดนะครับสำหรับการ มาเรียนรู้เรื่องไผ่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ จริง